ค่ะการสร้างเส้นตรงให้ขนานกับเส้นตรงที่กำหนดให้และผ่านจุดภายนอกที่กำหนดให้ ข้อที่ 1 การสร้างเส้นตรงที่ขนานกับเส้นตรง AB และผ่านจุด P ซึ่งไม่อยู่บนเส้นตรง AB ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เราจะสร้างเส้นตรง AB และกำหนดจุด P ซึ่งไม่อยู่บนเส้นตรง AB นะคะ ค่ะต่อไปเราจะกำหนดจุด Q บนเส้นตรง AB ซึ่งอยู่ตำแหน่งใดก็ได้บนเส้นตรง AB ค่ะ ค่ะต่อไปเราจะลากส่วนของเส้นตรง QP ค่ะ ค่ะต่อไปเราจะกางวงเวียนรัศมีความยาวพอสมควร ให้จุด Q และจุด P เป็นจุดศูนย์กลางค่ะ ค่ะเราก็จะได้จุดตัด C จุดตัด D และจุดตัด E ค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะเราจะกางวงเวียนรัศมีความยาวเท่ากับส่วนโค้ง CD ค่ะและเราจะให้จุด E เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ ค่ะจากนั้นเราจะได้จุดตัดก็คือจุดตัด F ค่ะ และเราก็จะลากเส้นตรง HP ค่ะ ค่ะดังนั้นนะคะเราก็จะได้เส้นตรง HP ขนานกับเส้นตรง AB ตามที่เราต้องการค่ะ การสร้างเส้นตรงให้ขนานกับเส้นตรงที่กำหนดให้และมีระยะห่างตามที่กำหนดให้ ข้อที่ 2 การสร้างเส้นตรงที่ขนานกับเส้นตรง AB และห่างจากเส้นตรง AB เป็นระยะทางเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรงที่กำหนด ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เราจะสร้างเส้นตรง AB ขึ้นมาก่อนค่ะ จากนั้นนะคะเราจะกางวงเวียนรัศมีความยาวพอสมควรค่ะ โดยให้จุด A เป็นจุดศูนย์กลางเขียนส่วนโค้งตัดกับเส้นตรง AB ค่ะ ค่ะเราก็จะได้จุดตัดก็คือจุด C และจุด D ค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะเราจะกางวงเวียนรัศมีความยาวพอสมควรค่ะโดยให้จุด C และจุด D เป็นจุดศูนย์กลางค่ะ ค่ะจุดตัดก็คือจุด E ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะลากรังสี AE ค่ะ ค่ะและเราก็จะกางวงเวียนรัศมีความยาวเท่ากับ A หน่วยค่ะ โดยให้จุด A เป็นจุดศูนย์กลางนะคะแล้วก็เราจะเขียนส่วนโค้งบนรังสี AE ค่ะ จุดตัดก็คือจุด F ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะกางวงเวียนรัศมีความยาวพอสมควรค่ะโดยให้จุด F เป็นจุดศูนย์กลางเราจะเขียนส่วนโค้งบนรังสี AE นะคะ ค่ะเราก็จะได้จุดตัดก็คือจุด G และจุด H ค่ะ ค่ะเราก็จะให้จุด G และจุด H เป็นจุดศูนย์กลางกลางวงเวียนรัศมีพอสมควรค่ะ ค่ะจุดตัดก็คือจุด I ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะลากเส้นตรง FI ค่ะ ดังนั้นเส้นตรง FI ขนานกับเส้นตรง AB และมีระยะทางเท่ากับ A หน่วยตามที่เราต้องการค่ะ การสร้างรูปสี่เหลี่ยมข้อที่ 3 การสร้างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีความยาวด้านเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรงที่กำหนด ค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราจะสร้างเส้นตรง AX ขึ้นมาก่อนค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะเราจะกางวงเวียนรัศมีความยาว A หน่วยค่ะ ค่ะเราจะให้จุด A เป็นจุดศูนย์กลางแล้วเราก็เขียนส่วนโค้งให้ตัดกับเส้นตรง AX ค่ะ เราก็จะได้จุดตัดก็คือจุด B ค่ะ โดยมีความยาว A หน่วยค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเราจะกางวงเวียนรัศมีความยาวพอสมควรค่ะ โดยให้จุด A เป็นจุดศูนย์กลาง เขียนส่วนโค้งให้ บนเส้นตรง AX ค่ะ ค่ะเราจะได้จุดตัด2จุดนะคะ ก็คือจุด C และจุด D ค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะเราจะให้จุด C และจุด D เป็นจุดศูนย์กลาง กางวงเวียนรัศมีความยาวพอสมควรค่ะ เราก็จะได้จุดตัดก็คือจุด E ค่ะ เราก็จะเขียน รังสี AE ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะกางวงเวียนรัศมีความยาว A หน่วยค่ะ โดยให้จุด A เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ เขียนส่วนโค้งให้ตัดกับรังสี AE ค่ะ เราก็จะได้จุดตัดก็คือจุด F ค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะเราจะกางวงเวียนรัศมีความยาวพอสมควร โดยให้จุด B เป็นจุดศูนย์กลางค่ะ ค่ะเราก็จะเขียนส่วนโค้งบนเส้นตรง AX ค่ะ ค่ะเราก็จะได้จุดตัด2จุดนะคะ ก็คือจุด G และจุด F ค่ะ ค่ะจากนั้นเราจะให้จุด G และจุด H เป็นจุดศูนย์กลางค่ะ ความยาวรัศมีพอสมควรเลยค่ะ ค่ะเราก็จะได้จุดตัด ก็คือจุด I ค่ะ เราจะลากรังสี BI ค่ะ จากนั้นเราจะกางวงเวียนรัศมี A หน่วยค่ะ ให้จุด B เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ เราก็ได้จุดตัดก็คือจุด J ค่ะ ค่ะ เราจะลากส่วนของเส้นตรง FJ ค่ะ ค่ะ ดังนั้นเราจะได้รูปสี่เหลี่ยม AFJB เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสตามที่เราต้องการค่ะ การสร้างรูปสี่เหลี่ยมข้อที่ 4 การสร้างรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานที่มุมภายใน มุมหนึ่งมีขนาด 45 องศา และความยาวของด้านที่เป็นแขนของมุมเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรงที่กำหนด 2 เส้น ค่ะ การสร้างรูปด้านขนานให้มีความยาวด้านเป็น A หน่วย และความยาวด้านเป็น B หน่วยตามที่กำหนดให้นะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะสร้างเส้นตรง AX ขึ้นมาก่อนค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะกางวงเวียนรัศมีความยาวเท่ากับ A หน่วยค่ะ เราจะเขียนส่วนโค้งบนเส้นตรง AX นะคะ โดยให้จุด A เป็นจุดศูนย์กลางค่ะ เราก็ได้จุดตัดก็คือจุด B ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะกางวงเวียนรัศมีความยาวพอสมควร โดยให้จุด A เป็นจุดศูนย์กลาง เขียนส่วนโค้งบนเส้นตรง AX ค่ะ ค่ะ เราก็จะได้จุดตัดก็คือจุด C และจุด D ค่ะ และเราก็จะให้จุด C และจุด D เป็นจุดศูนย์กลาง กางวงเวียนรัศมีความยาวพอสมควรค่ะ เราก็จะได้จุดตัดก็คือจุด E ค่ะ จากนั้นเราจะลากรังสี AE ได้เลยค่ะ เราก็จะได้จุดตัดเพิ่มมาอีก1จุดก็คือจุด F ค่ะ จากนั้นเราจะแบ่งครึ่งมุม E A D ให้มีขนาด 45 องศาค่ะ แล้วก็จะกางวงเวียนรัศมีความยาวเท่ากับส่วนโค้ง DF ค่ะ แล้วเราก็จะให้ DF เป็นจุดศูนย์กลาง ค่ะ แล้วก็จะได้จุดตัดขึ้นมา1จุดก็คือจุด G ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะลากรังสี AG ได้เลยค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะกางวงเวียนรัศมีความยาวเท่ากับ B หน่วยค่ะ โดยให้จุด A เป็นจุดศูนย์กลางเขียนส่วนโค้ง บนรังสี AG ค่ะ ค่ะ เราก็จะได้จุดตัดก็คือจุด H ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะให้จุด B เป็นจุดศูนย์กลาง กางวงเวียนรัศมีความยาวพอสมควรค่ะ เขียนส่วนโค้งบนเส้นตรง AX ค่ะ ค่ะ เราก็จะได้จุดตัดขึ้นมา2จุดก็คือจุด I กับจุด J ค่ะ ดังนั้นเราจะให้จุด I กับจุด J เป็นจุดศูนย์กลาง กลางวงเวียนรัศมีความยาวพอสมควรค่ะ ค่ะ เราก็จะได้จุดตัด ก็คือจุด K ค่ะ เราจะ ลากรังสี BK ได้เลยค่ะ และเราก็จะแบ่งครึ่งมุม KBX ให้ได้ 45 องศานะคะ แล้วเราก็จะได้จุดตัดเพิ่มมาก็คือจุด L เมื่อกี้นะคะ ค่ะ เราก็จะกางวงเวียนให้ได้รัศมีความยาวเท่ากับส่วนโค้ง LJ ได้เลยค่ะ ค่ะเราก็จะเขียนส่วนโค้งให้ตัดกันนะคะ โดยให้จุด J และจุด L เป็นจุดศูนย์กลางค่ะ ค่ะเราก็จะได้จุดตัด ก็คือจุด M ค่ะ เราก็จะลากรังสี BM ได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะกางวงเวียนรัศมีความยาวเท่ากับ B หน่วยค่ะ แล้วเราก็จะให้จุด B เป็นจุดศูนย์กลาง เราจะเขียนส่วนโค้งบนรังสี BM ค่ะ เราก็จะได้จุดตัดก็คือจุด N ค่ะ จากนั้นเราก็จะเขียนส่วนของเส้นตรง HN ค่ะ ดังนั้นนะคะ รูปสี่เหลี่ยม AHNB เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานตามที่เราต้องการค่ะ โดยด้าน AB และด้าน HN มีความยาวเท่ากับ A หน่วยค่ะ แล้วก็ด้าน AH และด้าน BN มีความยาวเท่ากับ B หน่วยค่ะ